สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำข่อยเด้อพี่น้องอาหาร โอ้ย ข่อยกะอันเอาอันนั้นบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ มีป่น <laughs> ป่นแห้งอีหยังสินะพี่น้อง โอ้ย สิเฮ็ดจังไดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้กำลังสิกินข้าวเที่ยงจ้ะ อันมื้อนี้บ่ออกไปกินข้างนอกเพราะว่าหยังล่ะเพราะว่า มันร้อนแห้งมื้อนี้อากาศร้อนร้อนตัวละ ข่อยก็เลยสิกินอยู่ในเนี่ยข้าวเหลือเมื่อวาน กินอีกพี่น้อง กินแต่กับข้าวจังสิล่ะพี่น้องข่อยก็ได้ อันนี้กับปลาทอดสองตอน ตำบักหุ่งอีกล่ะพี่น้องขาดบ่ได้ดอกคนอีสานเฮานี่ตำบักหุ่งนี่ขาดบ่ได้เลย เพราะว่ามันต้องกินเนาะพี่น้องเนาะมันต้องกินตำบักหุ่งน่ะเป็นหลัก เฮาใหญ่มากกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง มามา กินน้ำก่อน มะเขือ กรอบกรอบ แซ่บหลาย มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง กินนำข่อย อันนี้อาหารฝรั่งเนาะนี่ เอาใส่ให้พ่อใหญ่ มันเหลือ เราก็เลยจะเอามากิน ผักหวาน สงสัยเขาจะเอากล่องไปไกลโพดเนาะพี่น้อง กล่องไกลโพด แนมบ่เห็นแนวกิน กำลังเรียนอยู่พี่น้องกำลังเรียนเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น จ้างอยากเฮ็ด <laughs> จังสิล่ะพี่น้องโอ้ยคนอีสานเนาะมาอยู่ต่างประเทศก็กิน ข้อยมักกินของอาหารบ้านเฮาพี่น้อง เพราะว่าอาหารฝรั่งมันกินมาหลายปีพี่น้อง10 กว่าปี มาอยู่นี่แล้วก็กินแต่อาหารฝรั่ง บัดนี้เบื่อ ได้หันมากินอาหารบ้านเฮาพี่น้อง มาดัดแปลงเฮ็ดเอาอยากกินหยังก็มาดัดแปลงเฮ็ดเอา มันจังแซ่บ มาดัดแปลงเฮ็ดเอากินได้ปีหนึ่งละ เนี่ย ซี้นปลาหยังเฮาปลากินปลา เฮาก็กินมาหลายอย่างแล้วแนวนะพี่น้องนะบัดเฮาก็มากินแบบ อาหารหลักบ้านเฮา แต่ว่ามันก็บ่มีเสมอไปนะมันก็มีบางคนมันก็ได้กินบางคนมันก็บ่ได้กิน ข้อยก็เฮ็ดของข้อยไป ตามสไตล์ข้อยพี่น้อง ตามสไตล์คนบ้านนอก ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ลาวบ่กินนำดอกแนวนี้ ลาวบ่มักดอก ลาวกินอาหารฝรั่ง เมียก็กินอาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละ มันจั่งแซ่บนี่จ้ำ ป่นแบะแบะแบะ ป่นแห้ง ปลาแห้ง ปลาหัวขาดแห้งพี่น้อง ซื้อมาโลหนึ่ง 30 เหรียญ เอามากิน มาก็มาปิ้ง ปิ้งแล้วก็เอามาตำ ตำแล้วก็กินเนี่ย แซ่บ แซ่บนะ กินหมดอยู่บ่ละยาย บ่ บ่ บ่เบิด บ่เบิด แต่หังเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ประจำเลย เบิดบ่เบิดก็เฮ็ด แต่ว่ามันกินบ่เบิดก็ได้สองสามมื้อ มันได้ป่นก็ได้ เพราะมันสิเอาถิ่ม บ่ได้เอาถิ่มเลยค่ะพี่น้อง ปลาทอด ข้อยบ่ได้เอาหยังถิ่มจักอย่าง มันแซ่บ ผักสด น้ำตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผัก แซ่บหลาย คนนงคนนัว กินไป ผักหวานก็จากต้นพี่น้อง ยอดอ่อนๆ กรอบๆ กินดิบ กินดิบก็แซ่บ กรอบดี แซ่บ ยายมักเว้าผัก ยายหยังนะ ยายจิตตาพี่น้อง ชื่อจิตตาแล้วจ้ะเด้อ ชื่อจิตตา ชื่อแม่ยายจิตตา คนอีสานบ้านเฮา อยู่ไสละยาย อยู่อุบลราชธานี ช่องเม็ก อยู่ช่องเม็กค่ะพี่น้อง บ้านโนนก่อ บ้านอีหลีก็อยู่บ้านแก่งศรีโคตรพี่น้อง บ้านแก่งศรีโคตร บ้านแก่งศรีโคตร คนเมืองอุบล สาวอุบล สมัยก่อนบ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้อง อยู่แต่เฮือน สมัยก่อนนี่บ่ได้ไป แม่บ่ให้ไปไส อยู่แต่บ้าน เราย้านเนาะ คนสมัยก่อนเราย้าน บ่ให้ลูกไปหั้นไปนี่ บ่ได้ไป มันก็เลยติดชีวิตธรรมชาติแนวนี้เนาะพี่น้อง บัดนี้สิไปไสหรือบ่ไปไสมันก็บ่อยากไปเนาะพี่น้อง มันติดธรรมชาติ มันติดแบบอยู่ทุ่งอยู่ไฮ่อยู่สวนนะพี่น้อง ประมาณนี้ เต็มปาก ทั้งเว้าทั้งกิน โอ้ย พี่น้อง ข้อยก็บ่เคยจักเทื่อเด้อพี่น้องเนาะ บาดนี้ข้อยก็ทั้งได้กินทั้งได้เว้าแล้วบัดนี้ ทั้งกินทั้งเว้า กินคำใหญ่ก็บ่ได้พี่น้อง ปากมันน้อย ปากมันน้อยๆ โพด แต่คำใหญ่ส่ำนี่บ่ รับรองเคี้ยวบ่เป็น ข้อยเคี้ยวบ่เป็น ข้อยก็จะกินคำส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เคี่ยวไป ไข่อยู่แขวยังดีอยู่พี่น้อง ถ้าแขวบ่ดีแล้วแล้วเลยเด้อนี่ น้องว่า ประมาณ 8-9 นาทีแล้วพี่น้องสงสัยสิพอซะก่อน เพราะว่า มันยาว มันยาวนะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากเอายาว สิกินก็คือเก่าแบบเก่า เราบ่ต้องเอายาวนะพี่น้อง เอาซ้ำนี่เนาะ จังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่มากดไลค์กดติดตามให้ข่อยเนาะ ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ได้เข้ามา ในช่องของข่อย ข่อยก็ บ่มีอีหยังที่จะมาให้ นี่เนาะ ข่อยก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยแล้วจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ